น้องๆครับ JUM จำ สัญลักษณ์นี้นะ sin กำลัง 2a เนี่ยก็คือ sin a เอาไปยกกำลังสองไปเองน้อง เอา sin a เนี่ยนะไปยกกำลังสอง เอา sin a ยกกำลังสอง sin กำลัง 2a เนี่ยก็คือการเอา sin a ยกกำลังสองตอนนี้น้องอาจจะยังไม่คุ้นนะครับเดี๋ยวก็จะคุ้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเจอบ่อย ข้อ2 1ย่อย sin กำลัง 2a บวก cos กำลัง 2a sin กำลัง 2a บวก cos กำลัง 2a นะครับ เรามาหาก่อนว่า sin กำลังสองเนี่ยนะ sin เรายังไม่รู้เลยเรารู้แต่ sec sec a อันตรายนะเด็กๆจำไม่ดี sec คือส่วนกลับของอะไรตอบ เก่งมาก sec คือส่วนกลับของ cos cos คืออะไรชิดฉากเพราะฉะนั้น sec ก็จะเป็นอะไร sec ก็จะเป็นอะไรฉากชิด นะ cos เป็นชิดฉาก sec ก็จะเป็นฉากชิดฝึกพูด แล้วมันก็จะคล่อง นะ การที่เพื่อนเราบางคนชอบเล่นอะไรที่คนอื่นไม่ชอบเล่นบางทีมันก็เป็นการสร้างอัจฉริยะนะ เช่น มีคำคำหนึ่งหรือว่ามีอะไรเพื่อเราฝึกผวน การฝึกผวนคำเนี่ยก็เป็นการสร้างคำอัจฉริยะนะสร้างความเป็นอัจฉริยะให้กับตัวเองนะ จริงๆครับจริงๆมันเป็นการสร้างความเป็นอัจฉริยะทางด้านภาษา <laughs> พี่แบงค์ก็ผวนไม่เก่งหรอกครับพี่แต่พี่แบงค์กำลังบอกน้องว่าคนที่เขาผวนคำเก่งๆเขาอาร์ตนะน้อง น้องจริงๆแต่ละคนนี้อาร์ตทั้งนั้นแหละน้องลองดูล่ะเพื่อนน้องใครที่ผวนคำเก่งๆนั้น อาร์ต นะครับบางทีอาจจะสองแง่สองหน้านะแต่พวกนี้อาร์ตนะพวกนี้อาร์ต นะ ต่อ sec A น้อง sec A วาดรูปประกอบมา sec A นี่คือมุม A ครับน้องมุม A sec อย่างที่แบงค์บอกนะ ชิดฉากไปเป็นฉากชิด ฉากเป็น17โยโย่ ชิดเป็น15มาแล้วครับอัตราส่วนพิธารัตน์ที่เจอบ่อยอันดับที่4ครับ จุดจุด15 17จุดจุด15 17 8เก่งมากครับไข่มุกถูกต้องครับ8 15 17เจอบ่อยมากจำนะ ทีนี้เรามาดูไซน์ครับ ไซน์คือข้ามฉาก8 15 17คือต้องจำ8 15 17จำนะพิธารัตน์ที่แบงค์ให้จดไง ข้าม8ฉาก17ข้าม8ฉาก17 cos กำลัง 2a cos คือชิดฉาก ชิดคือ15ฉากคือ17ดีมากครับน้องแป้ง8กำลัง2ครับน้องแป้งได้64 17กำลัง2จำครับจำครับ289จำครับ ต้องจำนะ17กำลัง2เจอบ่อย15กำลัง2เจอบ่อยครับ225จำครับ17กำลัง2 289บวกกันแล้วได้เศษ289ส่วน289ก็1กับ1ชูตองครับ ต่อไปข้อ2นะครับ1บวกแทนกำลัง 2a ลบเศษกำลัง 2a ลองคิดดูครับ ดีมากครับเด็กมวไอ้ยา ข้อ2 1บวกแทนกำลัง 2a ลบเศษกำลัง 2a 1บวกแทน คืออะไรครับ ข้ามชิด ข้ามคือ8ชิดคือ15ดีมากครับ เศษ8ส่วน15ทั้งหมดกำลัง2ลบเศษนี้ เศษคือสิ่งที่โจทย์บอกมาเศษ17ส่วน15บวกกำลัง2ครับเด็กมสว กลายเป็น1บวกด้วยอะไร8กำลัง2ได้อะไร64ส่วนอะไรครับ225ลบ289ส่วนอะไรครับ225เลข1คือเศษ225ส่วน225ชิมิ225ส่วน225บวกเศษ64ส่วน225ลบเศษ289ส่วน225ตรงนี้เนี่ยส่วนเท่ากันแล้วเอาเศษมาบวกกัน225บวก64ได้289 289ลบ289เหลือเศษ0ส่วน225 0หารด้วยอะไรก็ได้0ยกเว้น0หารด้วย0ไม่นิยามทางคณิตศาสตร์ ต่อไปข้อ3ครับ1บวกคอต1บวกคอตกำลัง 2a ลบโคเซกกำลัง 2a เท่ากับ1บวก cot cot คือส่วนกลับของ tan ใช่ไหมครับ tan คืออะไรครับข้ามชิด cot ก็จะเป็นชิดข้าม สนใจมุม A นะครับ cot A ชิด15ข้าม8อันตรายเนาะดูดีเนาะ cot คือชิด15ข้าม8ก็จะกลายเป็นเศษ15ส่วน8ทั้งหมดกำลังสอง โคเซกคือส่วนกลับของอะไร โคเซกคือส่วนกลับของอะไรครับไซน์ โคเซกคือส่วนกลับของไซน์ครับน้องไม่ใช่ส่วนกลับของเซกอันตรายน้อง โคเซกกับเซกไม่ใช่ส่วนกลับกันนะ โคเซกคือส่วนกลับของไซน์ไซน์มันคืออะไร ข้ามฉาก โคเซกก็จะเป็นฉาก ข้าม17 8ฉาก ข้าม กลายเป็น1บวกด้วยเศษ225ส่วนด้วย64ลบด้วยเศษ289ส่วนด้วย64เราทำตัวสวยเป็น64นะครับเลข1เนี่ยทำเป็นเศษ64ส่วน64ลบด้วยเศษโทษทีครับบวกด้วย225ส่วน64ลบด้วยเศษ289ส่วน64ตัวเศษเนี่ยคู่นี้บวกกันได้289 289บวกลบ289ได้0 0หารด้วย64ได้0ต่อไปข้อ3นะครับ5 sin A เท่ากับ3พี่แบงค์ย้าย5ไปทางขวาครับกลายเป็น sin A เท่ากับเศษ3ส่วน5ข้อ1นะครับถาม cos A คูณ sin A คูณ tan A เริ่ม cos A ใจเย็นเนาะค่อยๆคิดเอาไว้ถูก sin A sin คือข้ามฉาก อันนี้คือ ชิด คือ4ใช่ไหม cos A คูณ sin A คูณ sin A คูณด้วย tan A cos ชิด4ฉาก5 sin ข้าม3ฉาก5 ชิดฉากคูณข้ามฉากคูณข้ามชิดแทนคือข้ามชิดข้ามคือ3ชิดคือ4เตรียมตัวนะ4กับ4ตัดกันหมดไป โย โยตอบเศษ9ส่วน25เก่งมาก ต่อไปข้อ2ส่วนด้วย1บวกคอตกำลัง 2a น้องๆครับ โคเซกคือส่วนกลับของไซน์โคเซกคือส่วนกลับของไซน์ ไซน์คือ ข้ามฉาก ถูกไหมโคเซกก็จะเป็นฉาก ข้าม ฉากคือ5ข้ามคือ3เศษ5ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วนด้วย1บวกคอต a กำลัง2คอตคือส่วนกลับของอะไรครับแทน คือข้ามชิดคอตก็เป็นชิดข้าม เศษ4ส่วน3ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ คิดเลข เอกลา เป็นไงบ้างวันนี้แฟนหายงอนหรือยัง ดูแลให้ดีเดี๋ยวแฟนงอนเรา5กำลัง2ได้25ดีมากน้อง ผู้หญิงเป็นอาร์ตตัวแม่น้อง3กำลัง2ได้9น้อง นะ ไม่แน่ไม่นอนและไม่ต้องการเหตุผล บางทีชีก็ดีบางทีชีก็ร้าย เราจะต้องตั้งสติในการ ยุ่งกับชี จริงๆน้องจริงๆเหลือเชื่อเนาะพี่โน้ตนี่อิง เดี่ยวของพี่โน้ตเนี่ยอิงความจริงแล้วก็อิงวิทยาศาสตร์นะจริงๆเนาะ หลายครั้งที่พี่โน้ตพูดแล้วทำไมคนถึงโดนใจ เพราะว่าเป็นความจริงเนาะเป็นความจริง เหมือนน้องดูเดี่ยวแปดเนาะอะไรนะมี Thailand Only อะไรเงี้ย นะครับ ขอโทษทีนะเรื่องราวของห้องน้ำเนี่ยนะ มีประเทศไทยเนี่ยครับที่มีสายฉีดก้นนะครับน้องประเทศอื่นไม่มีครับน้องเขาใช้ทิชชู่เช็ดครับน้อง มีพี่ไทยเนี่ยครับเอาที่ฉีดนะมาฉีดก้น นะครับนะ หรือว่าที่เกาหลีเนี่ยมันเป็นชักโครกแล้วก็กดเลยกดแล้วมันก็ทำความสะอาดให้เองเลยนะ โอ้ยพูดถึงเกาหลีแล้วอยากไปนะครับ พี่แบงค์ไม่อยากไปนะพี่แบงค์อยากอยู่หาดใหญ่เนี่ยครับ หาดใหญ่มันมีทุกอย่าง4กำลัง2ได้16นะครับ3กำลัง2ได้9นะครับ กลายเป็น25ส่วน9นะครับ หารด้วยอะไรครับ1ก็คือเศษ9ส่วน9เศษ9ส่วน9บวก16ส่วน9ก็จะเป็นเศษ25ส่วน9เศษ25ส่วน9หารด้วยเศษ25ส่วน9ได้อะไรครับ ได้1เด็กยะลารู้อย่างนี้แล้วต้องรีบดูแลแฟนนะครับ